เอง เราจะได้แบบมีทุนไงมีทุนเก่า ถ้าเขาวิ่งเข้ามาเองนะเรามีทุนเด้อ คุณสายพินบอกว่าคุณตุ๊กถึงจะหื่นกับสามีค่ะมีรสชาติดี นี่ไงก็ถึงบอกไงบอกว่าพามาเข้าป่า พามาเข้าป่าจะพามาจัดจักดอกสองดอกอะไรอย่างงี้นะแต่ว่ามันยังแจ้งจางปางอยู่มันจัดบ่ได้ นั่นแหละ แล้วก็สมที่กับเราพูดผิดด้วยเนาะ แต่ยังหารู้ไหมว่าตัวเองอะพูดผิด แต่ตอนนี้รู้แล้วว่าพูดผิด <laughs> โอ้ยลำบากใจ อ่ะมันหื่นก็หื่นไปแล้วเนาะ หื่นก็หื่นรักเธอ เอ้ยคุณไทยกระเทินบอกว่า ยอมรับมาเถอะว่ายอมรับมาเถอะวันนั้น ฉันยังมานั่งส่องผู้บ่าวด้วยเลยอุ้ยแต่ผู้บ่าวนี่แบบคืออ้าวน้องหมาอยู่ไหนพ่อเนี่ยช่างมัน
Olha, vais ali a esfregar no cocó do javali. Anda cá.
ตุ๊กชอบนั่งส่องผู้บ่าวตอนกินกาแฟเด้อคุณไทยกระเทินมันอันนี้มันจริงพูดจริงจ้า เฮ้ยเรา
Já se esfregou no cocó do javali.
โอ้ยเป็น เจ้าของน้องหมาหื่นน้องหมาตัวเล็กๆก็ หื่น
Já tenho cão, eu.
หื่นมาก <laughs> คุณสายพินให้สายรุ้งคุณสายพินให้สายรุ้ง คุณสายพินให้ตัวการ์ตูนมาน้องตะวันบอกหัวเราะก้าก้า น้อง คุณสายพินให้หัวลำโพงมา คุณสายพินให้สายรุ้งมาขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวตุ๊กจะลงไลฟ์สดแล้วไม่อยากรบกวนเพื่อนๆเยอะแล้วเด้อมันจะได้1 ชั่วโมงแล้วเนาะ นี่ก็เริ่มเข้าในหมู่บ้านแล้ว บ้านที่เห็นนี่คือคนเขาเสียชีวิตกันหมดแล้วเด้อจ้ามันจะมีอยู่แค่คนสองคนที่ยังอยู่เนาะ มีแต่บ้านร้างเด้อจ้า มีแต่บ้านร้าง คุณอดุลบอกว่า นอนก่อนครับ ขอบคุณมากๆ คุณอดุลเดี๋ยวตุ๊กไปเยี่ยม ทิ้งจดหมายอันน้อยๆไว้ให้ตุ๊กด้วยเด้อคุณอดุล อุ๊ยอุ๊ยอย่าวิ่งนะ อย่านะ น้องหมานี่ชอบจะกระโดดออกจากรถนะจ้ะชอบมากๆเลยคือ ถ้ากระโดดออกจากรถนี่คือเสียเลยนะจ้ะ ป้า จะวิ่งอะไรนักหนาแล้วลูก ชอบมากๆเลยวิ่งอ่ะ เดี๋ยวตุ๊กขอลงไลฟ์สดก่อนเนาะก็ ถึงบ้านแล้วจ้าตอนนี้นั่งอยู่ โอ้ยน้องหมาแบบ สุดยอดเลย น้องหมานี่สายดุดันมากๆเลยโอ้โห เปื้อนดินเด้อจ้าเดี๋ยวตุ๊กจะเอาน้องหมาไปอาบน้ำ คุณไทยกระเทินบอกว่าฝันดีค่ะคุณอดุล คุณอดุลบอกว่าทุกท่านหัวใจบวกบวกเด้อจ้าหัวใจบวกบวกทุกคนที่ทำ YouTube เด้อจ้า มันไม่ได้ง่ายเลย มันไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆเนาะ นั่นแหละที่ตุ๊กพาไปนั่นก็คือตรงนู้นเด้อจ้าตรงนู้น ตอนนี้ก็เราก็ถึงบ้านขอบคุณจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายพี่สายพิน ขอบคุณมากๆสำหรับน้ำใจ ขอบคุณทุกคนเด้อจ้าน้องหมาก็คือเจ้าแหละจ้าอุ้ยเหมือนกันจ้าหื่นมาก หื่นมาก ดื้อ ดุดันใช่ใช่ คือเหมือนกันเลยคุณไทยกระเทินพูดถูก ถึงจะตัวเล็กแต่ว่าแบบสุดยอด คุณ Love Me Love My Cat บอกว่าบ๊ายบายบ๊ายบายขอบคุณมากๆน้ำใจสำหรับทุกคนเด้อจ้าขอบคุณน้ำใจที่มีให้ตุ๊กเด้อจ้า ขอบคุณมากๆจ้าบ๊ายบาย